สวัสดีครับ ตอนเช้าเนาะครับ มื้อนี้สวยเติบแล้วล่ะครับ ตะเว็น เข้ามาสวนนี่แหละครับ มื้อนี้ครับ เว้นไปดนเนาะครับเนาะ บ่ค่อยได้ว่างเข้าสวน บ่ได้มาให้น้ำผลหมากรากไม้ต่างๆ ครับ มื้อนี้ก็อีกคือเก่าครับ เห็นว่าฝนนี่หยุดไปหลายมื้อครับ เกือบอาทิตย์แล้วเนาะครับเนาะ บ่ตกก็เลยต้องมาให้น้ำนะครับ มาให้น้ำไอ้ทุเรียนก่อนครับมื้อนี้ แต่ทุเรียนใหญ่ล่ะครับ หลังจากแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วก็เลยได้ให้ปุ๋ยไปแล้วนะครับ เนาะ ช่วงหนึ่งเนาะ เพื่อจะให้มันแตกยอดใหม่ ก็รอว่าสิให้ปุ๋ยอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็เลยต้องให้น้ำมันไว้ก่อนนะครับ ไปพี่น้อง ไป พาไปเบิ่งว่าให้น้ำทุเรียนจักต้นเนาะครับเนาะ ก็บ่ได้ให้เบิ่งหลายดอกครับ เอาแต่แค่ว่าได้เบิ่งสวนนำกันซื่อๆ เนาะครับเนาะ ไปครับ ไป นี่ครับ ก็ให้น้ำเนาะครับ ใส่สปริงเกอร์นะครับ หลังจากทุเรียนนี่ครับ เนี่ยก็ได้เริ่มแตกยอดใหม่แล้วครับ นี่ยอดใหม่กำลังเริ่มเนาะครับ ก็เลยได้ให้น้ำนะครับ อันหมู่ต้นใหญ่นี่ก็ยังให้อยู่ครับ เป็นสปริงเกอร์คู่อยู่นะครับ ว่าปีนี้ว่าสิเอาหมากเอาผลผลิตมันสิเป็นจั่งใดครับ ก็มีหลายต้นอยู่เนาะครับเนาะ ที่สิให้มื้อนี้ก็นะครับ นี่หมู่นี้ก็แต่งกิ่งแล้วครับ หมู่ต้นน้อยนี่ครับ แต่งกิ่งออกแล้วครับ นี่กำลัง นี่ครับ ยอดกำลังแตกยอดใหม่นะครับ ชุดแรกนะครับ นี่เป็นใบชุดแรกนะครับ เราก็จะได้ให้ปุ๋ยไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ก็เป็นต้นใหญ่นะครับ ได้แต่งกิ่งด้านล่างออกแล้วนะครับ นี่ก็เริ่มแตกยอดพร้อมกันแล้วครับ หมู่นี้จะเป็นต้นนะครับ ใส่สปริงคืออยู่ครับ นั่นหมู่นั่นได้ตัด เพราะว่ามันต่ำครับ ต่ำก็เลยต้องเอาออกนะครับ นี่ยอดใหม่นะครับ นี่ยอดใหม่ ขึ้นยอดพร้อมกันแล้วนะครับ นะครับ แต่บ่ทันได้ตัดหญ้านะครับ เพราะว่าฝนมันเร่งช่วงหว่างหั้นเนาะครับเนาะ ก็เลยว่างอยู่นะครับ นี่ให้สปริงเกอร์นะครับ ความจริงช่วงหน้าฝนนี่เนาะครับ เราก็จะต้องตัดหญ้านะครับว่า แต่ว่าช่วงนี้ฝนถิ่มช่วงไปหลายมื้อนะครับ ก็เลยได้ให้น้ำมึงนะครับ นี่นะครับ คือการ แต่งกิ่งนะครับ แต่งกิ่งใหม่ ตัดยอดพร้อมนะครับ มันกำลังแตกกิ่งภายในอยู่ครับ ส่วนกิ่งน้อยๆ กำลังแตกยอดน้อย ยอดอ่อนนะครับ นี่ครับ พร้อมกันเบิดแล้วนะครับเนาะ หญ้าหมู่นี้นะครับ หญ้าตายยากครับ หมู่นี้ฉีดยาก็บ่มีตายนะครับ กำลังแตกยอดใหม่กันนะครับ แตกยอดใหม่เบิดทุกต้นล่ะครับ กำลังแตกยอดใหม่ แต่บ่ทันได้ให้ปุ๋ยนะครับ ส่วนด้านในนะครับ นี่กิ่งก็กำลังแตกคือกันนะครับ เป็นใบชุดแรกนะครับ พี่น้อง นี่ใบชุดแรกนะครับ พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับนะ เบิ่งแค่นี้นะครับเนาะ เพราะมันหลายต้นที่ยาวโพดนะครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ